เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 58 หน้า 568 ถึง 576 อนนุโสจิยชาดก ทุกคนจะต้องตายควรเมตตากัน นางสัมมินลหาสินีผู้เจริญ ได้ไปอยู่ในระหว่างพวกสัตว์ที่ตายไปแล้วเป็นจำนวนมาก เมื่อนางไปอยู่กับสัตว์เหล่านั้นจักชื่อว่าได้เป็นอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นเราจึงมิได้เศร้าโศกถึงนางสัมมินลหาสินีที่รักนี้ ถ้าบุคคลจะพึงเศร้าโศกถึงความตายอันจะไม่เกิดมีแก่สัตว์ ผู้เศร้าโศกนั้นก็ควรจะเศร้าโศกถึงตน ซึ่งจะต้องตกไปสู่อำนาจของมัจจุราชทุกเมื่อ อายุสังขารหาได้เป็นไปตามเฉพาะสัตว์ที่ยืน นั่ง นอน หรือเดินอยู่เท่านั้นก็หาไม่ วัยย่อมเสื่อมไปทุกขณะที่ยังหลับตาและลืมตาอยู่ เมื่อวัยเสื่อมไปอย่างนั้นหนอในตน ซึ่งเป็นทางอันตรายนั้นหนอ ต้องมีความพลัดพรากจากกันโดยไม่ต้องสงสัย หมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ ควรมีเมตตาเอ็นดูกัน ส่วนที่ตายไปแล้ว ไม่ควรจะต้องเศร้าโศกถึง จบ อนนุโสจิยชาดกที่ 8 อรรถกถาอนนุโสจิยชาดกที่ 8 พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปารภกุดุมพีคนหนึ่ง ผู้มีภรรยาตาย จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า พหูนัง วิชติ โคติ ดังนี้ ได้ยินว่ากุดุมพีนั้นเมื่อภรรยาตายแล้วไม่อาบน้ำ ไม่รับประทานข้าว ไม่ประกอบการงาน ถูกความโศกครอบงำ ไปป่าช้าเที่ยวปริเทวนาการอยู่อย่างเดียว แต่อุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคโพลงอยู่ในภายในของกุดุมพีนั้น เหมือนประทีปโพลงอยู่ในหม้อฉะนั้น ในเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูโลก ได้ทอดพระเนตรเห็นกุดุมพีนั้น ทรงพระดำริว่า เว้นเราเสีย ใครๆอื่น ผู้จะนำความโศกออก แล้วให้โสดาปัตติมรรคแก่กุดุมพีนี้ย่อมไม่มี เราจักเป็นที่พึ่งอาศัยของกุดุมพีนั้น จึงเสด็จกลับจากบิณฑบาต ภายหลังพัด ทรงพาปัจฉาสมณะไปยังประตูเรือนของกุดุมพีนั้น กุดุมพีได้สดับการเสด็จมา ทรงมีสักการะ มีการลุกรับเป็นต้น อันกุดุมพีกระทำแล้ว ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาด แล้วตรัสถามกุดุมพีผู้มานั่งอยู่ณส่วนข้างหนึ่งว่า อุบาสก ท่านคิดอะไรหรือ เมื่อกุดุมพีนั้นกราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภรรยาของข้าพระองค์ตายข้าพระองค์เศร้าโศกถึงเขาจึงคิดอยู่จึงตรัสว่าอุบาสกขึ้นชื่อว่าสิ่งที่มีการแตกเป็นธรรมดาย่อมแตกไปเมื่อมันแตกไปจึงไม่ควรคิดแม้โบราณกบัณฑิตทั้งหลายเมื่อภรรยาตายแล้วก็ยังไม่คิดว่าสิ่งที่มีการแตกเป็นธรรมดาได้แตกไปแล้วอันกุดุมพีนั้นทูลอาราธนาจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้เรื่องในอดีตจักมีแจ้งในจุลโพธิชาดก ในทัศกนิบาตส่วนในที่นี้มีความสังเขปดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์เจริญวัยแล้วเล่าเรียนศิลปะทั้งปวงในเมืองตักกะศิลาแล้วได้กลับไปยังสำนักของบิดามารดาในชาดกนี้พระโพธิสัตว์ได้เป็นพรหมจารีตั้งแต่ยังเป็นกุมาร ลำดับนั้นบิดามารดาของพระโพธิสัตว์นั้นบอกว่าเราจักจัดการแสวงหาภรรยาให้แก่เจ้าพระโพธิสัตว์กล่าวว่าลูกไม่มีความต้องการครองเรือนเมื่อท่านทั้งหลายล่วงไปแล้วลูกจักบวชถูกบิดามารดานั้นรบเร้าอยู่บ่อยๆจึงให้ช่างทำรูปทองคำรูปหนึ่งแล้วพูดว่าลูกได้กุมาริกาเห็นปานนี้จึงจักรับครองเรือนบิดามารดาของพระโพธิสัตว์นั้นจึงให้ยกรูปทองคำนั้นขึ้นบนยานอันมิดชิดแล้วส่งคนทั้งหลายพร้อมทั้งบริวารเป็นอันมากไปโดยสั่งว่าพวกท่านจงไปจงเที่ยวไปยังพื้นชมพูทวีปเห็นกุมาริกาผู้เป็นพราหมณ์ซึ่งงามเห็นปานนี้ในที่ใดท่านทั้งหลายจงให้รูปทองคำนี้ในที่นั้น แล้วนำนางพรามณกุมาริกานั้นมาก็ในการนั้นสัตว์ผู้มีบุญคนหนึ่งจุติจากพรหมโลกบังเกิดเป็นกุมาริกาในเรือนพราหมณ์ผู้มีสมบัติ80โกฏในนิคมคามแคว้นกาสีนั่นเองบิดามารดาได้ขนานนามกุมาริกานั้นว่าสัมมิลหาสินีกุมาริกานั้นในเวลามีอายุ16ปีเป็นผู้มีรูปงามชวนชมเปรียบด้วยนางเทพอัปสรสมบูรณ์ทั่วสารพางกายชื่อว่าความคิดด้วยอำนาจกิเลสไม่เคยเกิดขึ้นแก่นางเลยนางได้เป็นสาวพรหมจารินีโดยแท้จริงชนทั้งหลายพารูปทองคำนั้นเที่ยวไปถึงบ้านนั้น คนทั้งหลายในบ้านนั้นเห็นรูปทองคำนั้นแล้วพากันกล่าวว่าเพราะเหตุไรนางสัมมิลหาสินีธิดาของพราหมณ์ชื่อโน้นจึงมายืนอยู่ที่นี้ มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังดังนั้นจึงไปยังตระกูลพราหมณ์สู่ขอนางสัมมิลหาสินีนั้น นางจึงส่งข่าวแก่บิดามารดาว่าเมื่อท่านทั้งสองล่วงลับไปแล้วดิฉันจักบวชดิฉันไม่ต้องการครองเรือน บิดามารดานั้นจึงกล่าวว่ากุมาริกาเจ้าจะทำอะไรได้แล้วรับเอารูปทองคำส่งนางไปด้วยบริวารเป็นอันมาก เมื่อพระโพธิสัตว์และนางสัมมิลหาสินีทั้งสองคนไม่ปรารถนาเลยบิดามารดาก็ทำการมงคลสมรสให้คนทั้งสองนั้นอยู่ในห้องเดียวกันแม้จะนอนอยู่บนที่นอนเดียวกันก็ไม่ได้แลดูกันและกันด้วยอำนาจกิเลสอยู่ในสถานที่เดียวกันเหมือนภิกษุสองรูปและเหมือนพรหมสององค์อยู่ในที่เดียวกันฉะนั้นจำเนียนการล่วงมาบิดามารดาของพระโพธิสัตว์ได้ทำกาลกิริยาตายลงพระโพธิสัตว์นั้นกระทำการชาปนกิจสรีระของบิดามารดาแล้วเรียกนางสัมมิลหาสินีมากล่าวว่า นางผู้เจริญเธอจงถือเอาทรัพย์นี้มีประมาณเท่านี้คือทรัพย์80โกฏอันเป็นของตระกูลพี่และทรัพย์80โกฏอันเป็นของตระกูลเธอแล้วปกครองทรัพย์สมบัตินี้เถิดพี่จักบวช นางสัมมิลหาสินีกล่าวว่าข้าแต่ลูกเจ้าเมื่อท่านบวชดิฉันก็จักบวชดิฉันไม่อาจทอดทิ้งท่านได้คนทั้งสองนั้นจึงสละทรัพย์ทั้งหมดในทางทานละทิ้งสมบัติเหมือนก้อนเขละเข้าไปยังหิมวันตะประเทศทั้งสองคนบวชเป็นฤาษีมีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารอยู่ในหิมวันตะประเทศนั้นช้านานเพื่อต้องการจะเสพรสเค็มและรสเปรี้ยวจึงลงจากหิมวันตะประเทศถึงเมืองพาราณสีโดยลำดับแล้วอยู่ในพระราชอุทยานเมื่อดาบสและดาบสนีทั้งสองนั้นอยู่ในพระราชอุทยานนั้น เมื่อปริพาชิกาผู้สุขุมารชาติบริโภคภัตอันเจือปนปราศจากโอชะก็เกิดอาพาธลงโลหิตนางเมื่อไม่ได้เภสัชอันเป็นสัปปายะก็ได้อ่อนกำลังลง ในเวลาภิกขาจารพระโพธิสัตว์ได้พยุงนางนำไปยังประตูพระนคร แล้วให้นอนบนแผ่นกระดานณศาลาหลังหนึ่งส่วนตนเข้าไปภิกขาจารนางเมื่อพระโพธิสัตว์นั้นยังไม่กลับออกมาเลยก็ได้ทำกาลกิริยาตายไป มหาชนเห็นรูปสมบัติของปริพาชิกาพากันห้อมล้อมร้องไห้ร่ำไร พระโพธิสัตว์เที่ยวภิกขาจารแล้วกลับมารู้ว่านางตายแล้วดำริว่าสิ่งที่มีอันจะแตกไปเป็นธรรมดาย่อมแตกไปสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ มีคติอย่างนี้เอง แล้วนั่งบนแผ่นกระดานที่นางนอนอยู่นั่นแหละบริโภคโภชนะอันระคนกันแล้วบ้วนปากมหาชนที่ยืนห้อมล้อมถามว่าท่านผู้เจริญปริพาชิกานี้เป็นอะไรกับท่านพระโพธิสัตว์กล่าวว่าเมื่อเวลาเป็นคฤหัสถ์นางเป็นบาทบริจาริกาของเรามหาชนกล่าวว่าท่านผู้เจริญพวกเรายังอดทนไม่ได้ก่อนพากันร้องไห้ร่ำไรเพราะเหตุไรท่านจึงไม่ร้องไห้พระโพธิสัตว์กล่าวว่านางปริพาชิกานี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ย่อมเป็นอะไรอะไรกับเราบัดนี้ไม่เป็นอะไรอะไรกันเพราะนางเป็นผู้สมัครสมานกับปรโลกไปสู่อำนาจของคนอื่นแล้ว เราจะร้องไห้เพราะอะไร เมื่อจะแสดงธรรมแก่มหาชนจึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า นางสัมมินลหาสินีผู้เจริญได้ไปอยู่ในระหว่างพวกสัตว์ที่ตายไปแล้วเป็นจำนวนมาก เมื่อนางไปอยู่กับพวกสัตว์เหล่านั้นจักชื่อว่าเป็นอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นเราจึงมิได้เศร้าโศกถึงนางสัมมินลหาสินีผู้เป็นที่รักนี้ ถ้าบุคคลจะพึงเศร้าโศกถึงความตายอันจะไม่เกิดมีแก่สัตว์ผู้เศร้าโศกนั้นก็ควรจะเศร้าโศกถึงตนซึ่งจะต้องตกไปสู่อำนาจของมัจจุราชทุกเมื่อ อายุสังขารใช่ว่าจะติดตามเฉพาะสัตว์ผู้ยืนนั่งนอนหรือเดินอยู่เท่านั้นก็หาไม่แม้ในเวลาชั่วลืมตาหลับตาวัยก็เสื่อมไปแล้ว เมื่อวัยเสื่อมไปอย่างนั้นหนอในตนซึ่งเป็นทางอันตรายนั้นหนอต้องมีความพลัดพรากจากกันโดยไม่ต้องสงสัยหมู่สัตว์ที่ยังอยู่ควรเอ็นดูกันส่วนที่ตายไปแล้วไม่ควรเศร้าโศกถึงบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพหูนางวิชติความว่านางผู้เจริญนี้ทิ้งเราแล้ว บัดนี้มีอยู่คือเกิดในระหว่างเหล่าสัตว์ที่ตายแล้วเหล่าอื่นเป็นอันมาก บทว่าเตหิเมกิงภวิสติความว่า เดี๋ยวนี้นางเป็นไปกับพวกสัตว์ที่ตายแล้วนั้นจักเป็นอะไรกับเราหรือว่านางจักเป็นอะไรแก่เราด้วยอำนาจความเกี่ยวพันเกินสัตว์เหล่านั้นคือ นางจักเป็นใครจะเป็นภรรยาหรือน้องสาวบาลีว่าเตหิเมกังดังนี้ก็มีอธิบายบาลีนั้นว่ากเลวะกายของเราแม้นี้จักเป็นอันเดียวกันกับสัตว์ที่ตายแล้วเหล่านั้น บทว่าตัสมาความว่าเพราะเหตุที่นางสัมมิลหาสินีนี้ตายแล้วสมาคมกับคนตายแล้วจะเป็นอะไรแก่เราเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เศร้าโศกถึงนางสัมมิลหาสินีนี้ บทว่ายังยังตัสสะความว่าสิ่งใดๆย่อมไม่มีแก่สัตว์ผู้เศร้าโศกนั้นได้แก่ความตายคือความดับถ้าจะเศร้าโศกถึงสิ่งนั้นๆบาลีว่ายัสสะดังนี้ก็มีความของบาลีนั้นว่าสิ่งใดๆย่อมมีแก่ผู้ใดถ้าผู้นั้นจะเศร้าโศกถึงสิ่งนั้นๆ บทว่ามัจจุวะสัมปัตตังความว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นบุคคลควรเศร้าโศกถึงเฉพาะตนผู้ถึงคือผู้ที่จะไปสู่อำนาจของมัจจุราชเป็นนิจทีเดียวเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นจะไม่มีเวลาเศร้าโศกเลยในคาถาที่3มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ พึงนำบาลีที่เหลือมาเชื่อมเข้ากันความว่าอายุสังขารย่อมไปตามสัตว์ไรๆก็ได้มิใช่ผู้ยืนนั่งนอนหรือเดินเท่านั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปัฏฐคุงได้แก่ผู้เที่ยวไปไปมามาอธิบายว่าสัตว์เหล่านี้ประมาทอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ส่วนอายุสังขารไม่ประมาทในอิริยาบถทั้งปวงทั้งกลางคืนและกลางวันย่อมกระทำกรรมคือถึงความสิ้นไปของตนเท่านั้นบทว่ายาวุปตินมิสติความว่าก้อนี้เป็นโวหารเรียกกาลเวลานั้น ท่านอธิบายว่าวัยของสัตว์เหล่านี้ย่อมเสื่อมไป แม้ชั่วเวลาหลับตาและลืมตา คือในเวลามีประมาณเล็กน้อยอย่างนี้คือวัยที่เหลือในวัยทั้งสามย่อมเสื่อมคือไม่เจริญ บทว่าตัดหัตตนิวัตตปันเถได้แก่ในตนซึ่งเป็นทางอันตรายนั้นหนอท่านอธิบายว่าเมื่อวัยนั้นหนอเสื่อมไปอย่างนี้อัตภาพอันถึงการนับว่านี้เป็นอัตตาย่อมเป็นทางอันตรายคือถูกผูกด้วยบ่วงเข้าไปครึ่งหนึ่งไม่เต็มบริบูรณ์เมื่อเป็นอย่างนั้นตนที่เป็นทางอันตรายนี้นั้นจะต้องมีความพลัดพรากจากกันแห่งสัตว์ทั้งหลายที่บังเกิดในภพนั้นๆโดยไม่ต้องสงสัยคือหมดความสงสัยสัตว์ที่เหลืออยู่ยังไม่ตายคือสัตว์ที่เหลืออยู่นั้นยังเป็นอยู่คือมีชีวิตอยู่ควรเอ็นดูกันคือควรเมตตากันพึงเจริญเมตตาในสัตว์นั้นอย่างนี้ว่าขอสัตว์นี้จงอย่ามีโรคจงอย่าเบียดเบียนกันส่วนสัตว์ที่จุติเคลื่อนไปแล้วคือตายแล้วไม่ควรเศร้าโศกถึงคือไม่ควรตามเศร้าโศกถึง พระมหาสัตว์เมื่อแสดงอาการไม่เที่ยงด้วยคาถาสี่คาถาอย่างนี้แสดงธรรมแล้วมหาชนพากันกระทำชาปนกิจสรีระของนางปริพาชิกาแล้ว พระโพธิสัตว์เข้าไปยังหิมวันตะประเทศทำฌานและอภิญญาให้บังเกิดได้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศสัจจะแล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะกุดุมพีได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลนางสัมมิลหาสินีในครั้งนั้นได้เป็นราหุลมารดาส่วนดาบทในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แล จบอรรถกถาอนนุโสจิยชาดกที่8